ไม่ เนี่ยมึงเขาจะเอาหยังไปฝากลูกชาย
ว่า นี่เด้บักม่วงบักขามนี่เด้ของปลาบ้านบ้านกำลังล่างอยู่เนี่ยเต่า
แม่นบ่
แม่ล่างไปฝากลูกเนาะ
มันเป็นคนกรุงเทพมันจะกินได้บ่
โอ้ยกรุงเทพมีอย่างเรากินได้คือเจ้าหันหลาของบ้านบ้านพื้นพื้น
ว่างั้น
แม่นบักขามบักม่วง
เอา
นี่แหละ ล่างล่างไปฝากลูกเนาะคิดฮอดลูกหลาย
เออ
เอา
ลูกโทรมาแล้ว
ลูกโทรมา
อืมโทรกับมัน
ฮัลโหล ครับว่าไงลูก นี่แหละกำลังแต่งของไปให้เลยเนี่ยว่าจะขึ้นไปหามือนี่แล้วเนี่ย
เออคิดฮอดมึงแห้งแห้ง
เออพ่อคิดฮอดแห้งแห้ง เออ
เออ
นี่ละกำลัง
นี่ไปหามันละมึงนี่ละ
เออเออพ่อไปเตรียมของวัวไปเก็บของมาฝากไปฝากนี่นี่ บักม่วงบักขามมันน่ะของมัก ตู แม่นครับ
มีละเนาะป้าบอกคือฮอดลูกบ่เอาของฝากไปให้สิไปหาหักหยัง เอ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแม่โทรไปหาเด้อลูกเด้อ
อ อืมบักคำผาน
ครับโอเคครับ
อะไรห้องปะ
ไปเตรียมของแต่งของตัว
เออ
อืมเนาะตอนเย็น
เฮ้ยพวกเองดูสาวคนนี้เนี่ยวะ
ไหน
โอ้ยขาวโบ๊ะเลยว่ะ
เจอมาจากไหน
ฮะ สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยพวกมึง
อะไร
กูมีแนวจะบอก
เรื่องอะไรวะ
วันนี้พ่อกับแม่กูจะมาหา
แล้วแล้วทำไม
มีของฝากมาเต็มเลย
อ้าวกับแก้มเราก็เพียบดิเพื่อนถ้างั้นอ่ะ
มีฮอต มี มีฮอตปลาแดกกินปลาแดกไปไหม
เฮ้ย ปลาแดก ปลาแดกอะไรคืออะไร
ปลาแดกดิ
ไออ๋อปลาร้าใช่ไหม
เออนั่นแหละเออปลาร้านั่นแหละ
ปลาร้าคือปลาร้าใช่ป่ะอ๋อ เออว่ะ มันทำอะไรกินได้บ้างอ่ะ
มันเฮ็ดได้หลายแนวอยู่นะ
อ๋อหลายหลายแนวคืออะไรวะ
ก็แบบแบบแบบหลายหลายอย่างอ่ะ
อ๋อหลายอย่างก็บอกหลายอย่างเลยหลายแนว
หลายแนว
หลายแนวบ้าเลย
เออ
เออไปก็ไปดิเพื่อนโอเค
เดี๋ยว
ไปได้
เดี๋ยวเราไปนั่งรออยู่ร้านร้านไอ้นี่ร้าน ข้าวปุ้น
เฮ้ย
ข้าวปุ้น
มันคืออะไร
ข้าวปุ้นคืออะไรอ่ะ
อะ อ๋อขนมจีนหรือเปล่า
เออเออนั่นแหละร้านนั่นแหละ
โอ้โห
มันจะมีสาวนะ สวยเลย
เหรอ
เออ แต่เราแอบชอบเขาอยู่
เหรอ อืม
ไปรอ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 แม่กับพ่ออยู่นั่น
ก็อ๋อได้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 
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่โดนเดี๋ยวแกก็โทรมาดับ แกให้อย่าให้ไปรับ
ไม่ ไม่นานก็มา
เออ
อ๋อ
งั้นไปเอาไปรถไป
ไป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 
กู้สาดน้ำเด้อ
อะไรนะ
เอาวะ
อ๋อเก็บสาดด้วยเก็บสาดด้วย
เก็บเก็บเองเลยเก็บเอง
มันก็ชอบพูดพูดให้เรางงๆเนาะ
งงอะไรวะ
อะไรของมัน
อะไรกู้กู้อะไรไม่รู้ฝั่งนี้เนี่ย
ฮะ
กู้ฟังเยี่ยห่วย
ตาย ตายแล้วงงเป็นงง
งงเลย
เฮ้ยว่างๆก็สอนภาษาอีสานเราบ้าง
ได้ทำไมยังไม่ได้
เออ มันแปลกๆดีว่ะเพื่อน
เออชอบชอบชอบแบบภาษาอีสานเนี่ยชอบชอบมาก
เออนะเดี๋ยวจะมาฟังเรื่อยๆไป
ไปไป
นี่เด้ ร้านนี่แหละ
ร้านนี้เหรอ
เออ ว่าที่ลูกลูกไผ่ลูกไผ่ไผ่พ่อกู
ลูกไพ่ ลูกไพ่ กูไม่ได้มาเล่นไพ่นะเว้ย
ลูกไพ่แบบแบบแบบ
คืออะไรลูก
ลูกสะใภ้
เออนั่นแหละมามาเข้ามา
กูนึกว่าพากูมาเล่นไพ่
เออว่าที่ลูกไพ่
งงไปหมดเลยเนี่ยพูดอะไร
นั่งก่อนนั่งก่อน นี่แหละ ร้านนี่แหละ
ร้านนี้นะ
เออ
หิวแล้วเนี่ย ไปแล้วหิวเลย
พาด พาด ว่าว่าที่ลูกไพ่พ่อกู แต่ พ่อพ่อเขาหายนะ
อืม
หายหายไปว่าอะไร
พ่อ พ่อเขาดุหน่อยนะ
อ๋อ
พ่อเขาจะให้หน่อย
อะไรวะ
นั่นแหละเดี๋ยว เอาเอาข้าวปุ้นเลยนะ
ฮะ
เอาข้าวเออ
จีน
เออ
จีนอ๋อ
จีน
จีน
เอาเอาน้ำยาป่านะ เอาน้ำยาป่า
พัดจ้า
จ้า
เอาข้าวปุ้น ห้าจาน
ได้จ้า
อร่อยไหมร้านเนี่ย
แซ่บนะ
โอ้แซ่บโอ้ แต่ถ้าอร่อยกินเนี่ยขอ ขอเพิ่มนะขอเพิ่มอีก
ได้ทำไมจะไม่ได้
นะ
เลี้ยงนะเว้ย
เอ้ย
เลี้ยงนะ
นี่ มาแล้วมาแล้ว ข้าวปุ้นสูตรเด็ด ของคนสวย
โอ้หน้าตาน่าอร่อยมากเลย
สวยอยู่หันเด้อผู้บ่าวเซียวน่ะบ่าวเพชรการเฮ็ดงานเข้าไปเข้ามาเลยเด้อ
ลูกค้าได้พอ มาเลยจ้ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณกับแซ่บ คนกับสวย พาด
จ้า
มือนี่พ่อปูกับแม่ยาสิมาดิ
อุ้ยอายก็ได้บอกอีหยังอยากอายมูนะ
เหี้ยกันเนาะ
บ่าวผู้บ่าวซื้อซื้อนอนหนูแน่จะกินแต่ขอบคุณหลาย
อ๋อตัวตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวหกสิบบาท
อ๋อไม่เป็นไรไม่ยังไม่ตังค์
เอาปะ
ว่าเอาดอกจ้า
ซุ้มมาเปลี่ยนตาคิด
คนไหนวะ เขาบอก
มึงด่ามึงแน่
ไม่เป็นตะยัดหา
ฮะ
ไม่เป็นตะยัดหาอะไรประมาณนี้
เอ้าเหรอ
คืออะไรวะ งง
ผมไม่เป็นตะแตก
อ๋อเหมือนที่แตกอะไรประมาณเนี้ย
อืม แซ่บนะ
อืม
เบอร์เบอร์น้ำ
พ่อจะเป็นอย่างก็ต่ำแห้งเลยอ่ะ
เออมาตำแห้งจังไดเบิ่งแน่ผู้บ่าวเอิ้นเทียเทียนั่นย่างว่าสั่นเบิ่งแอวเบิ่ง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 
โอ้ยเขาแซวเหรียญซื้อ
อยากได้แล้วบอกผัวน่ะอยากได้แล้วตีผัว
บอล่ะจ้า
เบิ่งแน่เบิ่งแต่ละคนเบิ่งหน้าตามันแน่เบิ่งหน้าตามันแน่จะเฮ็ดได้อีกเด้อขายของขายขนมจีน เออว่ามื้อนี้น้ำยาเฮามีเพิ่มได้บ่อีหล่ะ
เพิ่มต้องพอมันไก่หมดหรอ
โอ้ยนางคิ้วก็หาบ่พอดูแต่ว่า เพราะว่าน้ำปลาเฮาเบิดมัน
น้ำปลาหมด
เออไปซื้อน้ำปลาให้พ่อหน่อยเด้อ
ได้ได้จ้ะแล้วเขาไปซื้อ
จะจะราคาอยู่ไกลหน่อยเด้อก็ไปเข้ามาแล้วน่ะลูกค้ายังหลายอยู่ยางบอกลูกค้าน้ำน้ำปลาเบิดน้ำปลา
ทางนี้ดิลงไปในป่าหญ้าลูก เข้าก็ได้
หาลูกเปียกโอ้ย
ขอโทษค่ะหนูลืมอวย
โอ้ยไม่เป็นไรครับชายไม่หัวตา อ้าว ก็เมื่อยเมื่อยก็เมื่อย โอ้ย สัมภาระก็เยอะแยะเลยฉันเหลือเกินโอ้ย นี่จริงปาก โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาบักอาดก่อน
เอาโทรหามันจะแม่ ใช่หล่ะเลยน่ะ โทรหามันเลย
เออเออเดี๋ยวมันมารับ
เออ มันอยู่ไหนแล้ว ป้าป้ามามามาหอดแล้ว
กินข้าวบอกกินข้าวก่อนนะกินข้าวกินน้ำก่อนฟังกินข้าวกินน้ำกินน้ำ
ได้เนาะอยากเห็นหน้ามันเด็ก ไม่ได้เห็นมันหลายมา
โอ้ยปลาแดกด้วยโอ้ขาดปลาแดกปลาแดก
เอาเอ้ย มันมาอยู่กรุงเทพมันกินเป็นบ่ปลาแดก
อาลูก อยู่ใส่เนี่ยลูก แม่มาฮอดแล้วเด้นี่ ครับ แม่กับพ่อมาฮอดแล้ว จ้ามาไปเด้อล่ะเด้อ โอเคครับ อ่าพอมึงพอมึง มาเร็วมาเร็ว หลานมาแล้วมามาแล้วกินก่อนกินก่อน
มันมาล่ะอืมมันมา
กินก่อน
อืม
โอ้ยปลาแดกบองถึงเนาะ ฮะจำน้ำดู
แทนที่จะให้เอา
อืม
อืมแทนที่จะไปหาหมู่เฮา
นั่งนั่ง นั่งให้ไปนั่ง
อยากให้เฮาหมู่เฮามาหามันบ้าหรือเปล่าวะ เนาะ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วมาแล้วบักลามาแล้ว
โอ้ยบักลาคำผานมึงไปตายทางไหนมา
โอ้ย พ่อแม่สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับโอ
สวัสดีครับสวัสดี้ครับสวัสดีครับ
ผมโอ้ย
คิดฮอดหลายคิดฮอดหลาย
กันหลาย
โอ้มันไหนนะ
ครับครับแม่ คิดฮอดหลาย
โอ้ เด้นี่เด้
มามากินของน้ำกันลูกละ
นี่ พ่อไปหาของฝากมาให้บักลา
ว้า
มีแต่ของมากมีแต่ของมากเลยนี่
มามามา
ม่วง
กินของน้ำ
เออม่วง
บักขาม
กัน
ขาม
บ้านนี่ได้ของ ของมักเลยตัวนี้
นี่เจ้าของแซ่บๆแล้วเนาะกันของบ่แซ่บป้าป้าบ่เอามาให้ดอกเด้
นั่นแหละของมากบักลา
เฮ้ยป๊าป๊าที่สุดยอดเด้อป๊าป๊า
อืม
ป๊ากันเดี๋ยวเขาไป
ไปไปไปเก็บก่อน
ไป ร้านหุ่น ไปบ้าน
ไปไปไป
ก่อนนะครับ
เอาเก็บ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 ไปกินบ้าน อันบ่กินตอนนี้
เอาใส่มาเขามาใส่มา ได้
ไป พ่อไป
ไปลูกไปไป
เฮ้ยเนาะ ห่างเหินกันไปไกลโดน
โอ้ย ขึ้นขึ้นรถโอ้ย
ก็กินด้วย
พ่อ
โมแมนพ่อลูกโมแมน
โอ้ยกินได้ยังไง
ไม่
โอ้ย
โอ้ย
มันกินไปตั้งหนาวเลย
เดี๋ยวมามาเขาโอ้ย
ฮะกระเป๋าอยู่ที่นี่
เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันนอนนี่นะมันเอาของ
ขาขา ขา
เอารถทุกมือนี่เขาจะตัดมือกันแล้วมือถีบอยู่อย่าง
มันผมมีมือสตาร์ท
อ่ะ
ไป
โอ้ย
ไปพ่อลงนี่ล่ะ
เอาฮอดแล้วบ่
เอา
แม่น
เอาลง
เอา
ลง
เอามึงลง
มา
ลงนี่ก่อน
ลงลง
กินข้าวกันกันแล้วกัน
เดี๋ยวผมพามากินข้าวร้านวัดที่ลูกไผ่
โอ้ย
เพราะว่าหมู่ผมกะ หมู่ผมก็นั่งขายอยู่นี่หลายอยู่
น้อย นี่ลูกไผ่บ้าน
วัดที่ลูกไผ่
เออมันก็ที่จะเป็นอยู่แล้ว
เออแต่ว่าคัน คันผมเฮ็ดอีหยังน่ะ ให้เฮ็ดตามผมเด้อ
แบบไหนวะ
เพราะว่าเพราะว่าผมมาอยู่กรุงเทพโดนแล้วก็ซุมหมู่ผมก็มีแต่คนกรุงเทพ
ให้กูเฮ็ดตามมึงจังได้กูเป็นป้าป้ามึงเด้
ฟัง
เออเพราะว่าผมมาอยู่กรุงเทพโดนแล้วพ่อเพิ่งมาอย่างบ้านนอกอ่ะ
พ่อมึงเด้
เฮ็ดตามลูกอย่างเด้อ
เฮ็ดอีหยังไงเฮ็ดตามผม
โอ้โอ้โอเคโอเคเอาเอาเอาอ๋อ
เดี๋ยวมันสิอายเขาเจ้า อืมนั่นแหละ
โอ้คนกรุงเทพ
อืมผมมาอยู่กรุงเทพโดนนะนะ
อืมโอเค
โอเคมาเขามาลั่นวัดที่ลูกไผ่ก็กินข้าวปุ้นกัน นี่นี่นี่พ่อเพื่อนผม
โอ้ยสวัสดีครับผมสวัสดี
เฮ้ย
อ๋อสวัสดีครับ
ครับ
พ่อไปวัดดีเฮ็ดหยังต้องไหน
สวัสดีครับโอ
เออ
ก็จะวัดดีก่อนตัว
้
ได้ลืมว่ะ
มันนึกว่าสส
มาพุ่นไปเข้าไปนั่ง
พ่อลืมลืม
มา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 พ่อพ่อพ่อนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
นี่แม่นี่แม่
ครับผมครับ
ครับผม
พ่อพ่อนั่งนี่
เอา
แม่แม่นั่งก่อน
เอาเขาคือบ่นั่งกับหมู่กับพวก
ตัวน่ะมันเต็มแล้วข้างล่างนี่ล่ะ
ฮะ
ลูกลูกค้า
การพ่อมันแน่มันนั่งน้ำหมู่เอาตัว
ลูกค้าเข้ามา ลูกค้าถือขึ้นน้ำนะแต่ว่า
เฮ้ย
โอ้ลูกค้าเขาขอมาจน
มันไปใส่นี่
จาก
อ่า
พาด พาด
พัดบ่อยู่มันไปซื้อน้ำปลาอยู่มาจังได
อ๋อ
ถามหาให้หยังนั่นน่ะหาหาผู้ใดนั่นน่ะมาน่ะผู้ใดนั่นน่ะ
พ่อ พ่อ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 ว่าที่พ่อ
วัดเดียวนั่นนะ
ที่พ่อตา
อ๋อ วัดดีวัดตาสวัสดีครับผม้
โอ ยมึงก็ มึงมึงก็สร้างเว้าเนาะบักอาร์ตมึงก็สร้างเว้าเนาะเจ้าเจ้าเจ้าจะไปถือสามเด้อพ่อเด้อ
โอ้ย ก็บ่ถือสามันดอกเพราะคิดว่ามัน
มาใหม่ๆฮ้อนๆก็นั่งก่อนนั่งก่อน
ลูกในบ้านหวานในสวนนี่ล่ะ
ครับ
เราอยู่ซื้อนั่งซื้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวขนมเส้นเดี๋ยวไปให้เด้ออาร์ตล้อมมันซื้อน้ำปลาอยู่ล่ะเออ
ครับครับครับ
กลับมาแล้วจ้า
ผมมานั่ง
เออเร็วๆแน่เร็วๆแน่เร็วๆแน่
เออเร็ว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 
เอ้า
เอ้า อีนี่ตัวมันต่ำพอมือเช้า
เอาบอก
อืม
เอาเราพ่อว่างได้ปะเนี่ย
เฮ้ย ว่าก็บ่ได้ถือท่าหยังมันดอกแต่มันบอกว่าขอโทษค่ะหนูลืมป่วย
แล้วพ่อว่างได้ปะเนี่ย
ก็ว่าเอาบ่เป็นหยัง บ่หัวซา
อ๋อไม่หัวชา พ่อก็บอกไปก็ได้เนาะ
โอ้ย
เจ้าก็ได้
จำเป็นเลยเฮ็ดจังไดมันเป็นอุบัติเหตุเด้
อุบัติเหตุบ่
โอ้มันเป็นอุบัติเหตุมันบ่ได้เจตนานะ
แต่เบิ่งเด้อขอบคุณแซ่บ
หืม
ร้านนี้แซ่บขอบคุณ
ร้านเนี่ย
อืม
บ่สิได้บ่ได้ดูดฮอดนิ้ว
ว้า ก็ว่าแล้ว
มาแล้วจ้า
มาแล้วแม่แม่มาแล้วขอบคุณมาแล้ว
เอาไปไง
แซ่บอีร้านนี้
โอ้ยจานใหญ่กัน
แซ่บ
อีหลีบ่
เออแซ่บ
แซ่บอีหลีนะ เขาว่างั้น
เนียน
กินเป็นบ่ เอากินเป็นบ่
กินเป็นบ่ล่ะ
ส่วน
เขาเอาอันนี้ไว้ข้างซ้ายหรือไว้ข้างขวา
จังได
ทางซ้าย
นี่ ฮะ
ได้
ทางซ้าย
เอาไว้จังซี่
อันนี้
เออนี่ล่ะ
นี่จังสี่
โอ้ยเอาจังซี่แหละ
เป็นบ่
วาย เพียดจังสั้น มึงคอยเบิ่งอยู่คน เบิ่งหลายอยู่
กับคนกรุงเทพกับคนบ้านนอกเขากินบ่เหมือนกัน
เนี่ยเฮ็ดคือข่อยเนี่ยเฮ็ดไอ้เฮ็ดคือข่อยเนี่ยกินคือข่อยเพราะว่าเดี๋ยวอายเขา
ที่ตำอยู่เนี้ย
แต่ชีวิตยากแต่ว่าอยู่ในเมือง
เฮ้ย กินคือข่อยนี่
ที่ตำอยู่ที่ตำอยู่
อืม
โอ้ยใช้ชีวิตยาก
อืม
มันแซ่บอีหลี
อุ้ย
ให้กินแบบนี้กูกินแล้วมึงบ่เป็นดอก กูกินตามภาษาบ้านนอกกูหรอก คนไทยเขากินกันแบบนี้สิ
เมื่อมาเมียง ผมสมัคร
มักมึงก็หันไปทางอื่นมึงหันมาใส่กูเนี่ย เป็นพ่อมึงนี่
ตาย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 
โอ้
แย่อยู่
แย่อยู่
โอ้ ตายแล้ว สองพ่อลูกเขาเห็นกันมาสู้
นี่มัน มาอยู่กรุงเทพโดนซื่อๆเล่นนิสัยเดียไอ้เหลียนิสัยอ่ะ
จะไปว่าลูกซะเนี่ย
ฮะ
ลูกสำลัก
มันสำลักก็ไม่กินข้าวไงดิเฮ็ดใจ กินข้าวน้อยๆนี่ก็ได้
ธรรมดาเนาะ
เฝ้าไปใส่